โอ้
น่ากินมาก
อันนี้ได้แล้ว
ไปเลยจ้า
เดี๋ยว
โอ้ย อืมยั่วๆเลยจ้า ผักสดเต็มถาดโอ
ผักกระเต็มถาดพี่น้อง้
ราดไปเลยจ้า
อร่อยจริง
อืม อืม
สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเฮ็ดแบบน้ำจิ้มลูกชิ้นเนาะค่ะพี่น้อง ปิ้งลูกชิ้นกินกับคุณดาได้มื้อนี้
ลูกชิ้นอะไรบ้างวันนี้
มื้อนี้เฮามีไส้กรอกแดงแล้วก็ลูกชิ้นเอ็นเนื้อ
โอ
นี่เอาไว้นี้เลย
้
ผักก็มีด้วยค่ะอยู่ข้างหลังเห็นบ่คะแดดนี้
อืม
มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันก่อนเนาะค่ะ
จ้ะ
อันดับแรกตั้งน้ำนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป
อืม
อ่าพี่น้องใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วเราก็สิเพิ่มน้ำตาลทรายแดงลงไปนำเด้อค่ะ อืม ประมาณนี้นะ เกลือลงไปจ้า
จ้า
น้ำกระเทียมดอง
อือหือ อืม
โอเค แล้วก็น้ำส้มสายชูลงไปจ้า หนึ่งทัพพีเลย โอเค แล้วก็ขาดบ่ได้เด้อค่ะ จักหน่อยหนึ่ง
ผงชู
ชูใจ โอเค
อืม
อ่า เคี่ยวจนแบบว่าให้เพิ่นแบบ ให้เพิ่นหนืดแม่น
เหนียวเนาะ อืมโอ้
โอ้ นี่คุณดา ได้แล้วเด้นี่ เริ่มหนืดแน่ละน้อยหนึ่งนี่
แม่น ใช
นี่ค่ะพี่น้อง
่
ประมาณนี้นะคะ
อือหือ
นี่ปิดเตาเลยจ้า พักให้เย็นเด้อค่ะบัดนี้ เดี๋ยวเราสิมาปั่นพริกกันจ้า มาค่ะพี่น้อง ปั่นพริกกันจ้ะ อ่า ส่วนประกอบของเราก็จะมีพริกแดงจินดา กระเทียม รากผักชี แล้วก็หัวกระเทียมดองด้วยค่ะพี่น้อง
จ้ะ
ใส่ลงไปเลย นี่
อืม
อ่า โอเค ปั่นเลยจ้า
จ้ะ โอ้ รวดเร็วทันใจมาก <laughs>
แม่นเร็วทันใจแฮง
อืม
นี่พี่น้อง เดี๋ยวเรารอให้น้ำเชื่อมเย็นเนาะที่เราทำไว้เมื่อกี้ เราเอาอันนี้ใส่พี่น้อง
อืม อือหือ
บาดนี้สิมาเสียบลูกชิ้นถ่า
จ้ะ
เฮ็ดไม้ละบาทได้มื้อนี้
ไม้ละบาทได้จักลูก
ได้ห้าลูก ห้าหกลูกดูก่อนความสวยงาม อันนี้เป็นแบบวันนี้เราใช้ลูกชิ้นเอ็นเนื้อด้วยค่ะ
อือหือ
กับไส้กรอกแดงเนาะ
จ้ะ นี่
ไม้ละบาท
ไม้ละบาทได้หาหน่วยบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ย
เลิศบ่ล่ะ อันนี้แม่ค้าใจดี
ห้าลูกบาทจ้า ใกล้ปีใหม่แล้วก็สิมีเสียงเพลงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เขาสังสรรค์กันเนาะ
อืม ข้างบ้านยังเทื่อแบบ เพิ่นเขาเจ้ามาแต่เฮ็ดงานกรุงเทพจั่งซี้นะ
แม่น
เทศกาลแห่งความสุขเหมือนแบบเทศกาลแบบรวมญาติเนาะ
แม่น
ปีใหม่นี่
เออ
คุณด้าหิวไหม
หิวมาก
อันนี้ <laughs> ไปก่อนไหม
<laughs> มันยังบ่สุก
เอ้ย มันสุกมาแล้วนะ ยังไม่ได้อุ่น
มันสิยืงท้องเด้
ยืงเนาะ
อืม
ไม่นี่
ได้บ่
เสียมันไหนจะ
ไม่สั่นบ่
เสียมันไหนจะสี่อัน เอา
อืม โอเค
อืม
คุณแม่ค้า <laughs> กำลังใจพี่น้อง อันนี้ชื่อมาตื้อดือนะคะ
มาดื้อ
หนูจะมาดื้อค่ะ อืม
นี่อ่ะ
เสร็จเรียบร้อยจ้า ลูกชิ้น
บะไปย่างกันเลยเนาะ
ไปจ้ะ
ย่างลูกชิ้นกันจ้าอันนี้ฮอทดอกแดงเด้อพี่น้อง
จ้ะ
อันนี้ลูกชิ้น
อืม
ไฟกำลังแบบพอดีเลย
แมน ไม่แรงมาก อย่างไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ
ย่างเตาถ่านแมนหอมๆค่ะพี่น้อง
แมน <laughs> อุ้ย
อู้ได้แล้วได้นี่พี่น้อง
ใช่ น่ากินมาก
นี่ได้แล้วเอาวางไว้นี่ก่อนนะ
จ้ะ พักไว้ อืม แต่แสบแห้งพี่น้อง หอมห่วยๆ
แมน
อะไรที่ย่างเตาถ่านนี่แสบเบิดเนาะ
แมน
อืม เอาลงเลย
ต่อเนื่องเลย
อุ้ย มาเด้อพี่น้อง มีจำนวนจำกัดแค่สิบ
สิบแปดไม้
สิบแปดใหม่ <laughs> ไม่ละบาท ผู้ใดซื้อท่านกับท่าน
เนาะคุณได้เนาะ
โอเค โอ้
ลูกชิ้นปิ้งของเราเนาะค่ะกะเซ็ตเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องนี่โอ้ อลังการมาก
เต็มถาดอืม
สิบแปดใหม่ค่ะพี่น้อง
ปาดน่ากินมาก
อือหืออ่ะทีนี้เราจะมาทำตัวของน้ำจิ้มต่อเนาะจ้ะ
จ้ะ
นี่น้ำเชื่อมที่เราแบบ
อืม
ตั้งไว้เป็นแบบเนืดๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ใส่ตัวที่เราปั่นไว้ลงไปเลย
อืม
ปึ๊บ โอ้โห น่ากินมาก
จ้ะ
คนให้เข้ากัน
อืม
กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง
จ้ะ โอ้
เพิ่มความแซ่บ
หอมอ่ะ
ใช่ไหม
พริกทอดอืม
อ่ะลงไปน้ำแน่ อันนี้เอาไว้แกล้ม
จ้ะ
<laughs> เอาไว้ตรงนี้โอเค หอม ยังไม่เสร็จนะขั้นตอนสุดท้าย
จ้ะ
ผักชีจ้าผักชีลงไป
อุ้ย กลิ่นตอนนี้คือแบบยั่วน้ำลายแห้งเลยพี่น้อง
อืม
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องน้ำจิ้มลูกชิ้นของเรา
อุ้ย น่ากินมาก
เอาตักเสิร์ฟจ้า
โอ้ น้ำจิ้มสูตรพริกสดนะจ๊ะ อือหือ
ใช่ อืม
อ้าพี่น้อง อุ้ย กลิ่นยั่วมากจ้ะ
ยั่วสุดๆ
อืม น้ำจิ้มแบบ อืม อ่ะ
ขั้นตอนการชิมแม่ค้าสิชิมก่อนลูกค้าได้มื้อนี้
ซิมบ่บานนี่ จ้ะ
น้ำจิ้มแบบน่ากินมากอ่ะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอาบัดนี้
โอ้
ราดเลยเด้ อืม
อืมฉ่ำๆเลยจ้ะ
ฉ่ำๆเลย
ลูกชิ้นย่างหอมๆน้ำจิ้มแบบรสเด็ด
แม่นลุยเนาะ
จ้ะ อืม เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
<laughs>
อืม
ผักสดเต็มถาดพี่น้องอู้ อืม
กินกับบักถั่วเข้ากันเข้ากัน
อืม น่ากินอ่ะ
ใส่พริกทอดลงไป
อืม อืม
อืม
พริกทอดอร่อยนะ เพิ่มความหอมเนาะ
อืม แซ่บนำ
อืม
เพิ่มความหอมความแซ่บ
อืม
อืม
อืม พี่น้อง <laughs>
แซ่บ
เมนูสมใจอยากอีกแล้วบ่
แม่น มื้อใดก็สมใจอยากพี่น้อง
อืม ก็นะโอ้
อืม หอมผักชี อร่อยมาก เคยกินสมัยเป็นเด็กน้อยอะย่างผ่านร้านลูกชิ้นมันสิหอมแบบ
อืม
ไม่รู้ว่าหอมอะไรที่อยู่ในหม้อนึ่งอะ
อืม
หม้อนึ่งที่เพิ่นนึ่งขายนะพี่น้อง
อืม
บ่รู้ว่าผักชีหรือขึ้นฉ่ายประมาณนี้ หอมมาก ซิมอันนี้มึง
ฮอทดอกแดง ราดไปเลยจ้า
อร่อยจริง
อืม อืม
อืม
<laughs>
แซ่บ
ลูกชิ้นไม้ละบาทเพิ่น
แม่ค้าขอเทสก่อน <laughs> แซ่บไหน
อืม มีเงินสี่บาทก็อิ่มเลยนี่พี่น้อง มาร้านคุณหมวยนี่ <laughs> อืม
ไผมักข้นๆอะ เหนียวๆกับแบบ ใช้น้ำตาลเยอะหน่อยนิดนึง
อือฮึ
ใส่น้ำน้อยนะ
อือฮึ อืม พริกทอด เผ็ดไหม
เผ็ดหอม
<laughs>
เผ็ดเผ็ดหอมหอม
อืม อืม
แซ่บ แซ่บเวอร์
<laughs>
บอกเลยว่า ผู้ใดที่แบบ อยากลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อืม
บ่ผิดหวังเด้อพี่น้องเฮ็ดขายก็ได้เด้นี่ หอมผักชี น้ำจิ้มจะออกหวานนำเด้อพี่น้องหวานนำ
อือฮึ
หอมผักชี
อืม
เดี๋ยว
ราดลงไปจ้ะ ฉ่ำๆเลยจ้ะ
ฉ่ำๆ
อืม
อืม
กินไปแต่แสบค่ะ
อร่อยจริง
<laughs>
แซ่บอีหลี
อืม กินผัก
แห้งกินกับถั่ว
แมน
อืม สุดยอด อืม
<laughs> พอละละ กินแค่สามใหม่ก็พอแล้ว
โอเค
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเขาจะจัดการเองเนี่ย อันนี้เนี่ย
อันนี้คุณดาวเป็นเหมาด้วยค่ะพี่น้องมันก็
เมาแล้วจ้ะ
กินแค่สามใหม่เนาะเอ้า
อืม
มื้อนี้ก็เอาแบบ สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บๆมาฝากเพื่อพี่น้องอยากเอาไปเฮ็ดแบบ ไปเฮ็ดกินในครอบครัวแบบช่วงเทศกาลนะพี่น้องปาร์ตี้ลูกชิ้นปิ้งเป็นกิจกรรมแบบน่าฮักน่าฮักเนาะเฮาแบบ
อือฮึ
ได้อยู่นำครอบครัวผู้ใดเดินทางมาจั่งซี้อ่าเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะ
อืม อืม
ก็ได้ใช้แบบว่าได้มีกิจกรรมทำในครอบครัวกันแบบน่ารักน่ารักแล้วก็อร่อยด้วย
อืม อือฮึ
มื้อนี้ก็ ขอบคุณอ่าทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจคือเก่าเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ เอาไปแล้วเด้อ
ไปเลยคุณด้าเอาไปเลย
เอาไปแล้ว ไปก่อนพี่น้อง เอาหนีก่อน